สวัสดีครับอู่ไพฑูรย์การเกษตรวันนี้นะครับผม เดี๋ยวสิมาเฮ็ดคลิปนะครับ เกี่ยวกับนะครับหัวลากนะพอดี พ่อร้อยขายให้นะครับก็เดี๋ยวถ้าผู้ใดเห็นก็จัง นะครับ ติดต่อมาก็ได้เดี๋ยวผมโทรมาหาพ่อนะครับ ตัวนี้นะครับเป็นฮิโน่นะครับใหม่เลยนะครับ ผมเดี๋ยวที่ถ่ายให้เบิ่งข้างในพร้อม นี่ครับ ตัวนี้รถเราซื้อมาบ่ทันได้ใช้งานดอกครับพี่น้องเพิ่นบ่มีงานเฮ็ด <laughs> เพิ่นซื้อมาสองคันกับไอ้หางโรเบตนะครับเดี๋ยวผมพาเบิ่งหางโรเบตอีกเทื่อนึง นะครับ ตัวนี้นะครับฮิโน่ตัวนี้ อยู่ที่หนึ่งล้านหนึ่งไอ้สองแสนบาทนะครับหนึ่งล้านสองแสนบาท นะครับเดี๋ยวพาเบิ่งข้างข้างในน้ำนะครับเดี๋ยวเบิ่งบริเวณโดยรอบ ตัวนี้นะครับดำได้นะครับ พี่น้องเด้อนะครับ ตัวนี้ดำได้ รถใหม่ๆเลยครับผมออกมา บ่ยังบ่ทันได้ใส่งานอย่างเลยนะครับ นี่ใหม่ๆอีหลีนะครับ เดี๋ยวดิพาไปเบิ่งหางโรเบตอีกนะครับ ตัวนี้หนึ่งล้านสองแสนบาทนะครับ ถือว่าบ่แพงนะครับ เอาไว้แล้วครับ
ไม่ไม่อยู่นี่
เดี๋ยวดิพาขึ้นไปเบิ่งข้างบนนะครับเด้อ นะครับ เดี๋ยวนะครับเดี๋ยวขึ้นไปเบิ่งคันนี้ก่อนแล้วไปเบิ่งคันนั้นต่อนะครับ นะครับเดี๋ยวพาขึ้นไปเบิ่งข้างเทิงโอ้คือสูงเลยพี่น้อง <laughs> สูง อึ๊บ นี่ครับ หัวเก่ง ใหม่ๆเยี่ยมอ่องนะครับ ผมมีแอร์นะครับ โอ้ห้องใหญ่นะครับ นอนได้สบายเลยครับข้างบน พี่น้อง สิบล้อ นะครับล้านกว่านะครับล้านสองแสนนะครับหัวนี้ นะครับ นะครับพี่น้องอยากได้นะครับ ผม หัวลาก สำหรับผู้ใดมีธุรกิจนะครับ เดี๋ยวสิพามาเบิ่งคันนี้นะครับ อันนี้ล้านหนึ่งแสนห้าหมื่นนะครับ ตัวนี้ ล้านหนึ่งแสนห้าหมื่น เพิ่นออกมาบ่ได้ใช้งานอีหลีเด้พี่น้องรถเพิ่นมันหลายคันนะครับ นี่ อู้ คันนี้ สุดยอดด้วยกันนะครับ นี่ครับหัวใหญ่งาม เดี๋ยวพากันไปเบิ่ง อันนี้ล้านหนึ่งแสนห้าหมื่นนะครับ โอ้หัวงามก็อันนั้นอีกพี่น้อง อันนี้หัวงามก็หัวนั่นนะครับ หัวงามอีหลีอันนี้
ใหม่ๆทั้งนั้นเลย
ของใหม่เลยนี่
สภาพเยี่ยม
นี่ครับเจ็ดร้อยพุ่น
ขับดูได้ขับสักร้อยโลค่อยจ่าย
อันนั้นห้าร้อยอันนี้เจ็ดร้อย
เอาสตาร์ทได้ ลองสตาร์ทดิ
ต่อสตาร์ทเบิ้ง ฟังไป ตึกตึกเบิ้งอะไรตัว โอ้ย โอ้เครื่องนิ่มขนาดเลยนะครับ
เครื่องนิ่ม
ครับ เครื่องนิ่มเลย
ติดดูได้ทุก
อันนี้ล้านหนึ่งแสนห้าหมื่นพี่น้องเด้อ หัวงามนะครับตัวนี้หัวงามอีหลีหัวงามก็ลูกนั่นอีก
ตอนนั้นดีเลยเดี๋ยวยังสตาร์ทถูกเลย
คุณอันนั้นล้านสองอันนี้ล้านเอ็ด ห้าหมื่น รถบ่ได้ใส่งานผู้ใด อยากได้นะครับมาเอาเลยครับถือกิหลี นะครับตัวนี้มาเอาเลย สองคันมาเอาไปเบิดรถครับเอาหอดตัวถังลากพร้อมนะครับ
ขาดยังไม่ได้ต่อเลยถ้ามาซื้อจะต่อทะเบียนให้
ครับอืมถ้ามาซื้อต่อทะเบียนให้เห็นปะ
รถไม่ได้วิ่ง เออลงทะเบียนให้ครบเลย
ถ้าผู้ใดเหตุธุรกิจเกี่ยวกับ ขนส่งหรือลากหรือหรือเกี่ยวกับธุรกิจก่อสร้างถนนถนนนะครับเอาไปลากพวกรถแมคโครหรือลากพวกไอ้
หางก็มีนะหางโลเมตร
นั่นนะครับหางโนเมดก็มีอีกเดี๋ยวพายเบิ่งหางโนเมดอีกนะครับ
ยาวสิบสองหรือสิบ
อืม นี่
เท่าไหร่เมตรเลยนะ
สุดยอดเลยนะครับ
ยาวมากเลยกว้าง
รถแล้วหลายคันพี่น้องหลายอีหลีอีหลีนะครับสภาพดี พวกยางพวกยางยังของใหม่เบิดเลยนะครับทั้งสองคันเลยนะครับ
ไปหมด กิ๊กเลยดอกยังไม่หลุดเลยอ่ะ
นี่บ่ต้องไปเปลี่ยนเอาไปแล่นได้เลยนะครับนี่
ไปวิ่งได้เลยไม่ต้องไปทำอะไร
นี่ แล่นได้เลยนะครับ พอซื้อมาว่าสิมาเฮ็ดงานล่ะแต่งานบ่มีนะครับ
ตกงาน
ครับตกงานก็เลยที่ขายออก
งานเลยประกาศเสียเลยประกาศขาย
ครับอะไร <laughs> สนใจนะครับทักมาได้เลยนะครับผมตัวนี้ ทักมาได้เลยนะครับสวยๆ ตัวนี้ คุณอีกขั้นหนึ่งเดี๋ยวไปหาเบิ้งหางโนเบียดกันต่อนะครับผมพี่น้อง
อันนี้คันหนึ่ง
นี่ก็ขั้นหนึ่งยางเยิงไม้
ล้านสอง
ครับตัวนี้ดำได้นะครับ
ตัวนี้ดำได้ด้วย
นี่ครับ
ต่อพ่วงและดำได้ด้วย
ครับ สบายเลย
นี่ไงสายดำ
นี่ แต่พูดถึงหัวหัวนั่นสวยกว่านะครับ หัวนั้น หัวนั้นสวยนะครับ
ตัวนี้มีหมวก
ครับหัวนี้มีหมวกให้พร้อม
เออเออ
ครับ
ไอ้นี่ตากแดดไม่ได้เลยต้องใส่หมวกให้
<laughs> หัวนั้นงามดีนะตอนนั้นข้างข้างเทิงเพียงใดงามบ่ เดี๋ยวพาขึ้นไปเบิ่งนะครับเด้อผมลืม เพื่อพี่น้องเกษตรกรหรือว่าผู้ใดอยากได้นะครับมองหารถนะครับเด้อ สูงพี่น้องเดี๋ยว เปิดสามชั้นพุ่นนะบันไดอ่ะ โอ้ยตาย อึ๊บ อื้อ กว้างใหญ่โอ้ อันนี้ยังเท่เลยพี่น้อง เพีย เบาะเบาะกันล้มนะครับ เบาะนิ่มเบาะล้มฟืดพุ่นอะ นี่ครับ กว้างโอดโถง ใหญ่ ขับบ่เป็นหรอกพี่น้องมันรีวิวให้พอเราบ่ซื้อนะครับ นี่ อันนี้รู้สึกว่าสี่แสน สี่หมื่นแปดพัน สี่ร้อย ยี่สิบแปดกิโลนะครับพี่น้อง นี่ ก็มาเบิ่งได้นะครับพี่น้องเด้อ อยู่นครสวรรค์ตะคีบ่ไกลหรอกครับถ้าผู้ใดอยู่เขตโคลุงโคราชขี่รถสองสามชั่วโมง ก็น่าจะฮอดนะครับโอกโถงไง นะครับโอเคพี่น้องเดี๋ยวไปไปเบิ่งหางโนเบียกันต่อนะครับ พี่น้องนี่กะผู้ใดอยากได้พร้อมกับรถพ่วงนะครับก็เอาได้นะครับ หางโนเวทนะครับ อันนี้เจ็ดแสนห้าหมื่นบาทนะครับผมซื้อพ่วงพร้อมซื้อนี่พร้อมนะครับบ่ทันถึงสองล้านนะครับ นี่ อันนี้ก็ เออ นะครับพี่น้องนี่เด้อ ถ้าผู้ใดซื้อพ่วงก็ เออถ้าผู้ใดซื้อตัวรถก็ซื้ออันนี้ไปน้ำเลยก็ได้นะครับผมเจ็ดแสนห้าหมื่นบาทนะครับตัวนี้ นะครับ สามเพากว้างสองเมตร นะครับ ใหม่ๆบ้านใส่งานนะครับตัวนี้สามเพาด้วยครับเด้อ นะครับซื้อทั้งรถทิพล้อทั้งหางลากรถพี่น้อง รถนี่ เอาโอเคพี่น้องเนาะ จังว่ากันนะครับ